เอาล่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน คุณอยู่ผมช่อง choob นะครับ วันนี้เรามาเล่นฮีโร่สาย carry อย่าง elsu ครับ elsu ที่ชอบซุ่มยิง ตัวตอดเข้าป้อมได้นะครับ วิธีการ elsu มีหน้าที่ง่ายๆครับ elsu แค่คอยซุ่มยิงคอยช่วยเหลือเพื่อนกับคอยเอาระเบิดท่าหนึ่งไปปล่อยตามพุ่มครับ ง่ายๆครับ ผมชอบอัพท่าหนึ่งนำครับไม่ใช่ท่าสองครับ ท่าหนึ่งเดี๋ยวรอให้เราตีคีบครับ ท่าสองค่อนข้างมีประโยชน์ครับ elsu เป็นอย่างนี้ครับพอวิ่งชนกำแพงแล้วคอแม็กแล้ววิ่งชนโขดหินแล้ววิ่งชนอะไรที่เป็นกำแพงมันจะล่องหนครับ ดูสิครับเขามองไม่เห็นเราครับ ผมจะโคอยู่ตรงนี้ ผมว่าควรดูเส้นสีแดงนะ โอ้ยอยากห้องนี้ เอา เพื่อผมปักนิดนึงครับ ได้แล้วครับท่าสองท่าสองง่ายๆครับ ผมรอให้มัน recharge ได้เยอะ เอ็มผมเป็นนาคอส ผมว่าต้องเอาระเบิดไปปล่อยตามพุ่มครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วพอศัตรูมันอยู่ในพุ่มมันจะมองเห็นนะครับ ช่วยไม่ได้พวกเขาปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวต้องแตก ไม่แตกครับ ผมจะให้ผมทำ rune elsu ไว้นะมันอยู่ไหน ไปดิเวฮิน เอ้ยเกือบท่านผู้ชมโอ้ยผมเสีย ผมพลาดเป็นหนึ่งนัดครับ ทำไมรู้สึกเหมือนเครื่องผมมันบั๊กๆนิดนึงครับท่านผู้ชม เนี่ยบั๊กมากเลยครับช้าๆวันนี้ เน็ตไม่ดี เออได้กับดักเพิ่มไหมครับ คราวนี้แวนเราไม่ให้นายมาซุ่มโง่ๆแล้วนะแวน ปึก ปึก elsu ห้ามปล่อยให้มันอยู่เลน carry ครับ elsu เป็นฮีโร่ที่ตีป้อมแรงมากครับอันนี้แผน elsu แหวกป้อม แผน elsu แหวกป้อมแตก ผมเรียกแผนอย่างนี้ครับแผน elsu แหวกป้อมแตก elsu แผน elsu ตัวเดียวทำป้อมเลน carry พัง ทำป้อมพินาศ จะเอาใช่ไหมแวนฮีนคุณแวน ผมว่าไม่ได้ครับตอนนี้ ต้องดูตา วางตรงนี้ครับ คราวนี้ใครจะมา โง่ไหมครับ แวนต้องรีบคุ้มกันป้อมผมทำใกล้พังครับผมบอกแล้วครับ elsu มันยิงป้อมทีป้อมพินาศเลยนะครับตอนนี้ป้อมพินาศแน่ครับถ้าวงเล็บถ้าเขาไม่มาก่อนนะครับถ้าแวนมาเราไม่น่าพังป้อมแน่ครับถ้าแวนมา บอกแล้วครับอันนี้คือแผน elsu ตัวเดียวพังป้อมได้ตั้งแต่เลเวลพังป้อมได้ตั้งแต่3 นาทีแรก เอาเรือมันจริงด้วยเขาอยู่เกินระยะ ยิงตัวนี้ก็ได้ครับมันคืออะไรครับผมก็ไม่รู้ครับตอนนี้พวก offlane มาดักโง่ๆไม่ได้ครับผมวางพุ่มไม่ใช่พุ่มครับผมวางกับดักไว้หมดแล้วนะครับพวก offlane มาโง่ๆไม่ได้ครับ เพื่อนไม่มาช่วยเราเหรอตอนนี้เราพังป้อมได้เกือบหมดแล้ว อันนี้ไงครับกด ulti หนีไปเลยครับ จริงด้วยแวนก็ชอบแกล้ง AFK ครับแผนนี้ผมรู้ครับผมชอบเจอคนใช้แผนนี้บ่อยๆครับ ท่านผู้ชมผมแตกครับผมแตกครับแต่โชคดีผมเอาเกาะเกิดมาไว้ เพราะว่าที่เขามาคุ้มกันป้อมนี้เพราะผมทำป้อม พวกเขาพินาศมากเลย ป้อมแบบโอ้โหเอเลนดอร์มาแล้วอีเลนดอร์น้องผีเสื้ออีลอนอีเลนดอร์ไม่ใช่อีลอนครับอีเลนดอร์ครับ น้องผีเสื้อมาแล้ว น้องผีเสื้อทำให้เกือบตายครับท่านผู้ชม บวกเลยไหม ซูมไม่โดนนะ โอกาสซูมตอนนี้ยัง 100% อยู่ ไม่อยู่ในพุ่มนี้ ไม่อยู่แล้วเหรอเนี่ยใช้ ผมเล่น elsu ผมก็ซุ่มยิงไม่ค่อยโดนหรอกครับผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเล่นไม่ค่อยเป็นครับ โอ้ยตายตายตายโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะรู้ไหม เปรี้ยงซูมไปหนึ่งทีครับ อาเลนไปเลย เปรี้ยงเอาซูมไม่โดนนะ ได้เฉยครับโอ้ยอาเลน อาเลนแตกฟรีครับโอ้ย ยิงเอ๊ะเทวได้เสียงอาเลนออกมานอกจอด้วย เปรี้ยงนี้ออกมาครับเอาไหมครับคิริโตะโอคิริโตะคุง ผมจะซูมคิริโตะคุงครับ โอ้ผมมีอะไรครับถ้าใคร first blood ผมจะยิงมันทั้งเกมครับว่าแต่ผมโดนใคร first blood อ่ะตานี้ไม่นับอีกตาหนึ่งถ้าใครฆ่าผมรอบที่สองผมจะฆ่ามันทั้งเกมครับ มันหายไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวอีกกี้ทำไมนายเป็นอย่างนี้ คิวฟรีๆใครก็อยากได้ ซูมแวนไปหนึ่งทีไม่โดนครับ เห็นบอกว่าโอ้ย elsu ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แผน elsu ตัวเดียวพังป้อมทั้งยวงเลยครับไม่ใช่ยวงเรียกว่าอะไรนะผมไม่รู้อะ ผมตกคำจำไม่ได้แล้ว โอ้ยผมว่าเราไม่น่ารอดอะเปลี่ยง ในที่สุดก็ได้ปืนสายฟ้าไม่ใช่ครับพูดผิดครับ elsu ใช้ปืนอันนี้ดาบสายฟ้าครับ เรียกว่าอะไรนะ เอาไม่โดนครับผมโอกาสตอนนี้ โอกาสซูมโดนของผมเหลือประมาณ 50% แล้วครับผมซูมไม่ค่อยโดน แตกครับ คีบแตกครับไม่ใช่คน โอ้ติดสายฟ้าด้วยครับ แวนอย่างโง่ แวนอย่างโง่โอ้ย โอเคแวนมันฆ่าผมท่านผู้ชมครับเกมนี้ผมจะซูมแวนทั้งเกมเลยจะซูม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 จนจบคลิปนี้เลยครับจนจบวิดีโอนี้ครับแวนมาเลยเราจะซูมนายทั้งเกม ผมว่าโอกาสเล่น elsu เราต้องซูมตอนเรื่องหัวไป แวนโง่เอ้ย อยู่ดีๆนะ อยู่ดีๆนะแวน ร้อยได้ท่าซูมครับ เอาแวนไม่อยู่แล้ว แวนเทพทูหายไปไหนก็ไม่รู้ครับรู้สึกว่าแวนเทพทูจะหายตัวเลย เออ เออ เออเออเออโอ้ยมันโดนกับดักด้วยครับ มาเลยสิเจ้านกพิราบ มันโดนกับดักแล้วแน่ จะไปซูมครับผมจะไปซูมมันทั้งเกม มันจะ ultimate อีกนานไหม เปรี้ยงโอ้โหเกือบได้ครับ ความซูมเวลาด้วย ร้อยทุกคนไปกำจัดมันผมจะ last shot ผมคิดว่าโอกาสซูมของผมโดนตอนนี้เหลือประมาณ โอ้ย อีกกี้ เอาอาเรนตีมังกรคนเดียวอาเรนเป็นอะไรครับทำไมตีมังกรคนเดียวครับอาเรนไม่ หนีไม่เก็บเลือดก่อนไม่ดีครับ elsu ยิงมังกรคนเดียวครับตาย 100% ถ้าไม่มีอีเลนดอร์ ผมจะ last shot ครับ ไม่ได้จริงไงผมจะ last shot ไม่ได้ อ้าว last shot ไม่ได้ครับกะจะ last shot อีเลนดอร์ไม่ใช่ครับกะจะ last shot มังกรไม่ใช่อีเลนดอร์อิกกี้แตกเลยครับอิกกี้ดันแย่งเพื่อนไปมากเกินไปนะอิกกี้แตกฟรีเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เปลี่ยง <laughs> ไม่โดนนะ ติดไฟฟ้าซะ เปลี่ยง หนีก่อนครับ elsu ซูมตอนล่องหน โอ้โหแตกฟรีเลยครับท่านผู้ชม สวย อิกกี้บอกสวย วิสเราเป็น carry เหมือนกัน เปรี้ยงยิงใครก็ไม่รู้ท่านผู้ชมโอ้โหอย่างแวนใส่ โอ้โหอย่างแรงใส่แวนผมจะซูมคิริโตะไปทั้งเกมเลย ไอแวน เปรี้ยง แตกฟรีครับผมโดนคิริโตะฟันตายครับ ทุกคนไปจัดการมันเลย แตกครับ ไปเลยอีแลนดอร์อีแลนดอร์ก็ฆ่าครับผีเสื้อเจ้าผีเสื้ออีแลนดอร์ก็ฆ่าไปเรียบร้อยครับ รู้สึกผมได้ของน้อยจังเลย เดี๋ยวขอพูดน้อยก่อนนะครับเพราะผมต้องใช้สมาธินิดนึงครับ ใช้อิโมจิต่อไปครับอาซึนะอิโมจิอาซึนะอันนี้คิริโตะนี่อาซึนะเอ้ยเอ้ย เอาใช้ไม่ได้แล้วครับ ลาก่อนครับท่านผู้ชม เปลี่ยง ผมทำได้เราต้องสู้ครับสู้ ผมว่าซูมตอนล่องหนสบายใจกว่าครับ อ๋อต้องได้ครบ3 stack ซูมตอนล่องหนสบายใจกว่าอันนี้คือเปรี้ยงผมจะซูมคิริโตะมัน เปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยง ผมแตกครับท่านผู้ชม โอ้โหวีล่า เล่นยังไงเนี่ยซูมผมแตกเลย ทำไมผมได้คิวเยอะจังเลยอิกกี้เล่นยังไงเนี่ยได้8คิวโอ้อเลนคิริโตะคิริโตะเดือดแล้วคิริโตะ ฟันคลิปเดือโอ้อิกกี้ปาระเบิด ปาอัดหน้าคิริโตะคุงเลยครับ ต่อไปเฟนริวครับเฟนริวคือดาบเป็นต่อไปครับผมว่า ผมจะซื้อเฟนริวผมก็ซื้อแค่ดาบดูดเลือดธรรมดาก็พอเพราะว่านะ elsu ตัวเนี้ยส่วนใหญ่อะมันยิงช้ามันไม่ค่อยได้ไปดูดเลือดคนอื่นหรอกครับ ดูดเลือดคีมันก็ได้แค่นิดเดียวดูดเลือดอย่างอื่นก็ได้แค่นิดเดียวผมว่า เราซุ่มไปตรงนี้ดีกว่า ว่าแต่เราได้ดาบดูดเลือดหรือยังอะ มันจะยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม จึก จึก แล้วมันแตกแน่เลยโอ้ไม่ครับ ผมว่าอย่าดีกว่าเชนติเข้าไปหาเราแตกฟรีครับเอาผมได้ดาบดูดเลือดแล้วนี่เอา ต่อไปซื้ออะไรต่อดีครับซื้อเฟนริวเรามีแล้วต่อไปมาเลยครับมูลา โบอสลอเทอร์ไม่ต้องนะครับเรามันยิงช้าไม่ค่อยจะดูดเลือดครับ elsu มันฮีโร่ยิงช้าครับ ดาบดูดเลือดก็ได้ผลฮะถือผมซื้อเป็นดาบดูดเลือดเล็กเลยกันครับ ไม่มีอะไรให้ซูนะเพราะว่าไป แหวกพุ่มตรงเลนกลางอยู่เลนเนี้ยมันชอบมีคนอยู่อย่างเพียบเลยครับเลนเนี้ย แล้วเอาตรงนี้ด้วย คิริโตะคุง ไม่ไหวอ่ะมัน damage แรงเรา damage แรงก็จริงแต่เรายิงช้า ชิง ไม่น่ารอดครับอเลนฟันมั่วเลยครับ แวนปลามั่วเลยครับเอ๊ะเอาคือแวนน่าจะฆ่านะแต่ผมมองไม่เห็น ครับต่อไปเอาดาบขี้ก่อนดีกว่าจะได้ติดอัตรา critical ด้วยครับ โอ้โหตายทั้งทีมเลยอ่ะ ผมกับอิกกี้เกิดเร็วสุดแล้วครับที่เหลือตายนานครับ โอ้ผมก็อยากใช้แผน elsu แหวกไม่ใช่แหวกพุ่มนะแผน elsu พังป้อมครับ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยว่านะแต่ละคนมันออกของไงทำไมโกงขนาดนี้ เราตีคีย์ให้เราตีเร็วตีแรง damage แรงติดคีย์เยอะ ได้เลยครับ ต่อไปอะไรดีครับท่านผู้ชมผมคิดไม่ออกเลยอะ เอา ว่าเอาเป็น Curse of Death ดีกว่านะครับ ตอนนี้ เราโกงแล้ว โอ้ยโกเลมหายไปเลยคนอยู่ในพุ่มแล้วนี่เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ elsu ผมมันมีสัญลักษณ์แปลกๆ อันนี้แหละครับผลของ elsu ซูม ฟลิกดีกว่าครับมัน damage เลยผมว่าเราอย่าไปบวกโอ้โหเพื่อนนายทำอะไรของพวกนายฮะอเลนรอเลยอเลนกลับมาแล้วครับเพื่อนตายหมดแล้วนะครับอเลนไปตีมังกรคนเดียวครับเอ้าดีแตกเลยเหรอ ผมไปสไนมังกรให้ครับ ไม่ไหวครับมันโหดโหดเกินวิส ช่วยตีมังกรเนี่ยครับเราตีไวตีเลย ของผมตีแรงดูเลือดได้ด้วยครับแล้วก็ดาบเล็กก็ดูเลือดได้โอ้ยยิงไม่โดนเลยครับผมอ่อนตัวนี้ครับโอ้ยวิช เอาแพ้อีกแล้วครับอัดคลิปทีไรแพ้ทุกทีครับโอ้ย แล้ววิสมันเดินไปไหนครับ โอ้ยเดินไปหาแวนกับอีเลนดอร์ครับ คลิปนี้ก็แพ้นะครับ ถ้าใครผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ